รวม 5 ละครถ่ายข้ามทวีปแต่กระแสกลับเงียบ 1. ลิขิตรัก The Cloud Princess ถ่ายทำ2ประเทศเมื่อปี 2561 อีกหนึ่งละครฟอร์มดีแถมโลเคชั่นสวย ที่ได้คู่พระนางขวัญใจมหาชน อย่างณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา มารับบทเป็นนักแสดงนำ ผู้จัดจึงเลือกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นสถานที่ถ่ายทำหลัก นอกจากนี้ยังมีประเทศเยอรมนี เนรมิตการถ่ายทำในพระราชวัง ให้เป็นราชวังของเจ้าหญิงอลิส 2. ตามหัวใจไปสุดหล้า ถ่ายทำ2ประเทศ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2542 แฟนๆ น่าจะยังจดจำละครดังในยุคนั้น แนวทะเลทรายสวยๆ เสื้อผ้าหน้าผมเรื่องนี้มีความเป๊ะมาก นอกจากนั้นเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุ่มเทและทุ่มทุนสร้าง บินไกลถ่ายทำถึง2ประเทศ โดยยกกองไปถ่ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอียิปต์ เรียกว่าดังมากเป็นละครในดวงใจของใครหลายคนอีกด้วย 3. ยามเมื่อลมพัดหวน ถ่ายทำถึง3ประเทศ อีกหนึ่งละครดังในอดีตที่หลายคนยังคงตรึงใจในเนื้อหาของละคร ถูกสร้างไว้เมื่อปี 2536 หลายคนยังคงติดตรึงอยู่ในภวังค์ของสายลมแห่งการพบกัน และการลาจากกัน เป็นอีกเรื่องที่มีฉากหลังของเรื่องเป็นวิวงามของเมืองที่แสนจะโรแมนติก เพราะบินไปถ่ายทำไกลถึงต่างแดน โดยยกขบวนทีมงานนักแสดงไปถ่ายทำทั้งหมด 3 ประเทศได้แก่ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์ 4. รัตนาวดี ถ่ายทำ4ประเทศ ที่ผ่านมาคณะละครคงได้เห็นความทุ่มเทและทุ่มทุนสร้างของละครพีเรียดสุดโรแมนติกเรื่อง รัตนาวดีไปแล้ว เพราะขนกองถ่าย ทีมงานและนักแสดงบินไกลถ่ายทำถึง 4 ประเทศด้วยกัน ได้แก่เยอรมนี ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ โดยแต่ละฉากนั้นมีความงดงามของแต่ละสถานที่อย่างมาก มีกลิ่นอายของธรรมชาติ ปราสาทบ้านเรือน วิวทิวทัศน์และโปรดักชั่นชั้นยอด 5. ดังดวงหฤทัย ถ่ายทำ2ประเทศ ซึ่งล่าสุดนำกลับมารีเมคใหม่และกลายเป็นออนแอร์ทางช่อง 3 ในขณะนี้กลายเป็นคนเห็นภาพสวยงามอลังการไปแล้ว โดยฝีมือของผู้จัดไก่วรายุทธ โดยทางผู้จัดขนทัพทีมงานและนักแสดงบินไกลถึง2ประเทศ เพื่อตามหาโลเคชั่นสวยๆ ได้แก่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลีย และยามากาตะประเทศญี่ปุ่น จังหวัดในภูมิภาคโทโฮคุที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันสมบูรณ์ แต่กลับพังเพราะ CG ทั้งนั้น